อ่าโชคดีครับโชคดีครับ ไปแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะครับผม เตรียมตัว ย้ายน้องช้างแล้วนะครับกำลังเก็บขยะแล้วก็ เตรียมตัวนะครับ พลายบัวทองก็ เตรียมตัวแล้วนะครับนุ่น วันนี้ไปสองเชือกนะครับ คนนำทีมโดยคนอ้วนเหมือนเดิมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณอ้วนครับเป็นจะได้หยานะคุณ
ยาผมกับพ่อได้กินครับผม
ไปกิน
ครับ
เน่าแล้วบ่
ยาเท่านี้ครับ
กำลังกินดีๆเลยเนาะ
ครับ
มีกี่เชือกครับอยู่ที่นู่น
ส่วนมี มีหาครับผม
มีห้า
ครับแต่ว่าอีกสองสองเสือกมันก็อยู่ข้างเทิงครับ ข้างเทิงแบบว่าอยู่ป่าแต่ไหมครับผม
อ๋ออยู่ข้างบน
ครับข้างบน
เชือกได้ครับอยู่ข้างบน
เชอรี่ครับ ของลุงผมนี่แหละครับผม
ของลุงวะ
ครับ ฟังเชอรี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไป เยี่ยมนะครับผม
ครับผม
เพื่อนให้ทายบ่
เพื่อนให้ทายครับ
เพื่อนให้ทายเยอะเนาะ
ว่าผมผมบอกเพื่อนแล้ว
เออ
ว่าลุง ผมทำไมผมผมมาถ่าย
ทำไมนั่นละ
บอกเพื่อนตามสบายเลยเพื่อนว่า
ไปนะ เอาไปนั่นละ เดี๋ยวก็จะได้ไปถ่ายเชอรี่เนาะคุณอ้วนเนาะถ่ายเชอรี่
ครับ เพิ่นติดป้ายอย่างดีตัวเพิ่นติดป้าย
ที่ไปว่าจะไร
ของหันนั้นอย่างดีเลย
ที่ไปหางเขา
ครับเฮาเฮาเฮากับถ่ายอยู่ไกลๆประมาณนี้
อ่าครับ นี่ไปสองเชือกนะครับ
เป็นรถ
เต็มรถครับแน่นรถแน่ๆเลยครับ
ทุกท่านนะครับผม อันนี้ครับผมนะฮะ สุดหล่อของเราเหมือนกันครับ
ก็กำลังเตรียมตัวจะขึ้นรถนะครับผม
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ครับไปที่ละ
ไป สวัสดีครับผมสวัสดีท่านทุกคนนะครับผม เดินหล่อมากครับผม
ฮะ
ตัวเท่านี้สิ นี่ละย่างหลาย ไม่ติดของ
น้องส้มเดินไม่ไหวแล้วครับนี่ น้องส้มอ้วนมากเดินไม่ไหวแล้วครับ ดูนะครับผมเข้าใกล้กับคำหมื่นของเรานะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ ใหญ่ล่ำบึกเลยนะครับ ได้เวลาอีกแล้วนะครับผมอพยพอีกแล้วทีมงานเรา ถึงเวลาต้องอพยพอีกแล้วนะครับ ก็เลือกไม่ได้นะครับผมก็จำเป็นนะครับผมเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีนะครับถึงจะเป็น ฟ้าเป็นฝนแต่เราก็ต้องเลือก สิ่งที่ดีให้กับ น้องช้างเรานะครับ ใครจะขึ้นก่อนครับนี่
น้องส้มขึ้นก่อนครับ
น้องส้มขึ้นก่อนเอา
เอ๊ะ
สิบเต็มรถบ่นี่
หัวอัดปากฟังใจครับผม
โอ้เจ้าน้องส้มตัวเดียวกันใหญ่คักเลยนี่ เอ้า ไม่ได้ขึ้นรถมานานแล้วนะครับผมกี่เดือนแล้วครับไม่ได้ขึ้นรถนี่ แต่โควิดมาครับผม ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนเลยครับผม โอ้โห
ไปไป
รถก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็ไป หนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวนะครับ สองเชือกนะครับเพื่อนๆก็อยู่ที่นั่นอีก ห้าเชือกนะครับ รวมเป็นเจ็ดแล้วนะครับที่ป่านะครับ
นะครับ ก็ดีว่ะ
ฮะ
โอ้
พอดีไหม
อัดปลาปลากระป๋องนะครับผม
แน่นเลยนะครับผมแน่นเลยนะครับ แค่น้ำส้มเชือกเดียวก็กินขาดแล้วนะครับ แน่นมากๆเลยนะครับ
ถ้า ก็ติดตามทางช่อง YouTube ของ พัง คำหมื่นได้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไอ้ต้นครับไอ้ต้นถ่ายลง YouTube นะครับ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางเพจช้างพายสุพรรณของเราครับผมไปติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับผมช่อง พัง คำหมื่นนะครับ
คนแหลมสิง ไอ้เป็นยัง
ครับ
เป็นยังจังได้ย้ายน้องช้าง
มัน บ่อยู่ของลามนะครับยางมืดแล้วครับ
มอง งานฟังมุ่นเหมือนแล้วบ่
ครับน้ำมันท่วมครับผม
โอ้น้ำท่วม ก็จะเป็นต้องเคลื่อนย้ายช้างนะครับ ที่เดิมก็ไม่มีที่อยู่นะครับ
ยาของเราหมดครับผมเราก็ต้องจำเป็นนะ
หญ้าหมดแล้วก็
เคลื่อนย้าย
เคลื่อนย้ายช้างไปหาแหล่งใหม่นะครับ
สูงๆครับ
สุดยอดเลยวันเนียนแห้ง
มาพอดี ไปกับผมเลยครับผม ครับ อ๋อยุติอะไรรถเพียงเท่านี้นะครับเออผมเดินทางต่อแล้วครับผม ไม่ถอยเลย เป๊กมึงหยงไปบ่ได้สิเป๊ก
<laughs> แน่นมากๆเลยนะครับผม
แม่ยกหัวแม่
นี่พลังสังเกตเดี๋ยวบ่ทิศ ดึงบ่
มันไว้กันไอ้ตัวมันมัน
สัน
ล้มขี่รถไปได้ก็ล้มนี่ดอก เงินได้ที่ไร แสดงว่าอะไรที่แสดงไม่ยืนเร็ว
คุณอ้วน มี เอฟ ซี ฝาก เป็นห่วง
เป็นห่วงอะไร
บอกว่าเวลาฟ้าฝนให้ผูกช้างระมัดระวังด้วยนะครับ
อ๋อครับเพราะคนนี้จะปลูกต้นต้นไม้เล็กๆครับ
ครับผม ครับปลูกต้นไม้เล็กๆนะครับผมเป็นห่วงนะครับผม
ครับ ครับเป็นห่วง
เพราะว่าเราอยู่ที่ป่าเยอะด้วยนะครับ อันตรายครับช่วงนี้ก็เป็นพายุฝนพายุ ฟ้านะครับผมก็ต้องดูแลนะครับ ตอนนี้น้องช้างก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม โชเฟอร์เราก็เป็นคนอ้วนเองนะครับ เพราะว่าคอนตะนี่ใบขับขี่ลืมไว้ยืนที่กระบะนะครับรถกระบะนะครับ เลยต้องเป็นให้คนอ้วน ขับไปส่งนะครับไม่มีใบขับขี่นะครับ วันนี้ก็ย้ายสองเชือกนะครับบ้านพระราชเราไปห้าเชือกแล้วนะครับผม ก็คงจะได้ทยอยไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางก็ยี่สิบนะครับยี่สิบ ยี่สิบกว่ากิโลนะครับ รถก็เล็กด้วยนะครับผม อ่าไปแล้วครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ อ่าโชคดีครับโชคดีครับ ไปแล้ว หนักมากๆเลยนะครับ อัดเหมือนปลากระป๋องเลยนะครับ ไปแล้วนะครับผม ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ